สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายนงพาพี่น้องมาเข้าป่าชมป่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆป่าคนละป่าเด้อค่ะพี่น้องหม่องนี้ก็ป่าใหม่อีกแล้ว เบิ่งเนี่ยจ้าพี่น้องเบิ่งต้นไม้เนี่ยค่ะ สูงสุดลูกหูลูกตาจ้าพี่น้อง จ้า ไปย่างชมป่าจ้าพี่น้อง นี่ป่าคักป่าแน่จ้าพี่น้องจ้า อากาศเย็นสบายจ้าพี่น้อง ส่องเห็ดไปนำค่ะพี่น้อง มันเห็ดอีหยังดอกนี้ก็ได้ นี่ จะเป็นเห็ดอีหยังดอกจ้านี่ นี่ ไปจ้าเห็ดอีหยังก็สร้างเถอะไปย่างต่อค่ะพี่น้อง ชมป่าไปเรื่อยๆจ้า เดินป่าเดินป่า เบิ่งเนี่ยต้นไม้อีหยังก็มันใหญ่โพดใหญ่โพดแต่จักร้อยปีจัก หลาย ร้อยปีเด้เนาะจ้านี่เนาะ นี่จ้า อุ้ยหากไม้อันนี้มันงอกออกมาจ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ขอโทษด้วยจ้าสิวินหัวจักหน่อยนึง กล่องยายนงจับสิหลุดมือจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้องหากไม้จ้าพี่น้องหากเงาไม้นี่โป่งออกมาพี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้า พี่ นี่คือหากไม้จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ นี่บ่แม่นอันตายมันบ่ทันตายเด้อจ้านี่มันเป็นหาก ที่พ่นออกมาพุ่นน่ะจ้าเบิ่งแน่ ก็สิมีมอดเบิ่งแน่จ้า มีมอดเต็มเลยจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะหากไม้จ้าพี่น้อง ป๊าดหากใหญ่ซ้ำนี่แล้วต้นสิใหญ่ซ้ำใดเนาะเบิ่งแน่ พุ่นจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นน่ะ สูงริบลิ่วขึ้นไปพุ่นจ้า พุ่นน่ะค่ะ อย่าเวียนหัวเด้อจ้าพี่น้อง ยายนงอาจจะจับกล้องบ่ดีปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า ไปจ้าพี่น้องย่างต่อค่ะ นี่ ย่างต่อย่างต่อ ชมป่าไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องบ่มีหยังดอกยายนงพาตะเขาตะปานี่แหละค่ะ เห็ดก็บ่มีให้หาเนาะจ้ะเนาะหน่อไม้ก็บ่มี ย่างชมเล่นไปในป่านี่ล่ะเอาบรรยากาศจ้ะพี่น้องฟังเสียงนกเสียงกา ไปจ้าป๊าดต้นไม้ต้นนี้แม่ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ นี่ โพดโพบักโมบักแตงเบิ่งแน่ มันเป็นต้นใหญ่โพดใหญ่โพเบิ่งแน่จ้าพี่น้องเบิ่งจ้า อายุหลายร้อยปีเด้เนาะนี่เนาะ ป่านี่เขาบ่บอก มาป่านี่เขาบ่บอกอายุต้นไม้จ้ะพี่น้อง ไปย่างไปเรื่อยๆค่ะ ชมป่าไปเรื่อยๆ บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะพี่น้อง ในป่านี่ ส่องหาเห็ดก่อน สิพ้อบ่น้อเห็ดนี่ สิเจอเห็ดจักดอกบ่น้อจ้า เป็นมืดๆ ก็สิส่องหายากอยู่ดอก ดอกเห็ดก็ได้ สิบ่พ้อดอก อยู่ในป่ามันมืดคักเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เบิ่งแหน่ ต้นไม้อีหยังก็มาโพดมาโพแท้ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่ ต้นไม้ใหญ่โพดใหญ่โพดจ้ะพี่น้อง จ้า ย่างเบิ่งต้นไม้ต้นไหลไป เบิ่งธรรมชาติ เบิ่งอันพันธุ์พืชพันธุ์หยังไปเนาะจ้า ต้นไม้แปลกๆ หาเบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อมันมีแนวแปลกให้เห็นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็สิแปลกหลายก็คือต้นไม้ใหญ่นี่แหละค่ะ อู้ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นหน่ออีหยังบุนี่ค่ะพี่น้อง หน่อคือหน่อไม้นี่จ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ค่ะ หน่อเขาคือหน่อไม้เลยนี่ อวบอวบจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะ กอก็คือกอหน่อไม้จ้ะพี่น้อง พุ้น หลายหน่ออยู่ข้างในพุ้น พุ้นจ้ะ เฮ็ดโจดโลดเจดเลดอยู่ แต่เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ บ่ได้จ้ะพี่น้อง ไปจ้า ย่างเบิ่งต่อค่ะ เบิ่งต้นไม้แปลกๆ ไปจ้ะพี่น้อง มีหยังให้เบิ่งไปก็เบิ่งไปจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ มันเป็นกออีหยังน้อนี่เนาะ นี่ หน่อหลายๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งหน่อเขาใกล้ๆ นี่จ้ะพี่น้อง นี่แหม เป็นตาเอาไปแกงแซ่บค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งยายนงสิเอาให้เบิ่งค่ะ เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่ นี่หน่อเขาแม่จ้าพี่น้อง นี่ เบิ่งใกล้ๆ จ้า หน่อบักใหญ่หนึ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า เป็นตาหักโปะไปแกงคือหน่อไม้แท้จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่ หน่อบักอวบบักใหญ่เลย กำหุ่มอยู่เด้นะ คือหน่อไม้เลยค่ะพี่น้อง จ้า เบิ่ง หลายหลายค่ะพี่น้อง ที่เป็นหน่อๆ นั่นนะ อันนี้ก็หน่อน้อยจ้าพี่น้อง พุ้นจ้ะ มันคือหวานอีหยังชนิดหนึ่งนี่แหละแต่ว่าหน่อคือหน่อไม้จ้ะ นี่จ้ะ ไปจ้าย่างต่อค่ะ มื้อนี้มาป่า บ่แม่นป่าอันนั้นเด้อจ้ะมื้อนี้คนละป่าอีก มาเที่ยวป่าอีกป่าหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปจ้า เบิ่งหน่อนั่นจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่เฮ็ดโจดโลดอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ เป็นตาหวานอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า จะเป็นหน่ออีหยังเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแน่เบิ่งต้นเขาค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ คือหน่อไม้นี่ล่ะเป็นลำเป็นป่องคือหน่อไม้ไหมจ้ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักบอกยายนงแหน่เด้อยายนงบ่ฮู้จักชื่อจ้ะพุ่นน่ะค่ะพุ่นน่ะสองหน่อหนึ่งสามสี่หน่อข้างในพุ่นแฮงหลายพุ่นน่ะ อู้ยข้างล่างแฮงหลายพุ่นน่ะจ้ะ นี่ เป็นตาไปแกงแซ่บค่ะพี่น้องนี่จ้ะนี่เบิ่ง เป็นเหี่ยวเป็นหน่อขึ้นบักหลายเลยจ้ะ นี่จ้ะ หน่อโคตรโลดเคดเลดอยู่พุ่นน่ะ นี่อีกหน่อหนึ่ง นี่หน่อเหี่ยวคักแล้วเบิ่งหน่อนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ อุ้ยเป็นตาหวานอีหลีเป็นตาหักโปะไปแกงจ้าพี่น้อง หน่อไม้อีหยังบุนี่ มันต้องมีชื่อล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ายายนงบ่ฮู้จักเนาะขออภัยหลายๆ เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งป่องมันน่ะ อุ้ยเบิ่งหน่อนี่ขึ้นสูงแล้วจ้าเบิ่งแน่ ขึ้นสูงแล้วนี่อ่อนๆอยู่นี่จ้ะ โอ้ยยุง เข้ามาป่าก็มียุงเด้จ้ะ พุ่นน่ะค่ะอู้ยข้างในพุ่นแฮงหลายมีแต่หน่อยใหญ่ ปาด ไปจ้ะพี่น้องไปย่างต่อจ้า ย่างต่อย่างต่อ มันคือหน่ออะไร เดี๋ยวจะต้องไปค้นดูใน Google เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งชื่อเขาเนาะจ้ะ ไปเบิ่งประวัติของเขา เป็นหน่ออีหยังคืองามแท้ เป็นตาไปแกงแซ่บแท้ ลักษณะของเขาเป็นลำเหมือนกอไผ่เลย พุ่นนะจ๊ะแฮงหลายพุ่นข้างล่างพุ่น อุ้ยเบิ่งหน่อนี่ไหมค่ะพี่น้อง เบิ่งหน่อนี่นะจ้า หักโปะไหมจ้าพี่น้อง จ้าเงาเขา เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่เป็นตะหวานค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ยอดเขาจ้า คือหน่อไม้อีหลีเด้จ้าพี่น้อง เป็นตะหวานอีหลี ไปจ้าย่างเบิ่งต่ออีกจ้าพี่น้อง โอ้ย พู้นข้างล่างพู้นแฮ่งหลายจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ย่างไปทางตามทางเดิน เขามีทางเดินให้แหละค่ะ ไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆ